วิธีตัดผมแบบ advance ตัดแบบรวบรัดตัดตอนด่วนๆนะ fast cut ลูกค้าผมบางต้องการอยากจะให้รวบได้ด้วยอ่ะง่ายๆถ้ารวบได้อ่ะ มันต้องมีเท่าไหร่อย่างต่ำต้องมีเท่าไหร่ ห้านิ้วขึ้นไปอ่ะ แล้วก็ตัด center ก่อนนะหวีลงมาเนี่ย ล็อกไว้ใช่ไหมเอาหวีล็อกไว้ บิดไปไกลๆลงมานิดนึง นะแล้วก็ตัด หนึ่งสองสาม สี่ มันสุดใช่ไหม หวีลงมาใหม่ หวีลงมา เราได้อะไร ได้ไกลแล้วใช่ไหม หวีลงมาหยุด หวีลงมาหยุด จุดจุดที่เราจะตัดประมาณตั้งนิ้วหนึ่งน่ะ นะแล้วก็ตัดต่อใช่ไหมบิดกรรไกร บิดเข้าหาตัวเองนิดนึงแล้วก็ตัด ห้าหกเจ็ด โอเคไหม
เพื่อให้ผมมันงุ้มไม่ไม่เด้งใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้าก้มหัวด้วย นะใช่ คือเราบิดทำเราบิดกรรไกรเข้ามาเนี่ย ผมไอ้กันผมที่โดนตัดมันจะมันจะมันงุ้มไปด้วยอัตโนมัติแล้วก็หนัง ท้ายทอยเนี่ยมันจะหดขึ้นไป ลูกค้าก้มหัวลงสี่ห้าองศาเนี่ย หดมันจะหด หดเข้าไปมันจะทำให้ พอเราเอาให้ลูกค้าตั้งหัวตรงขึ้นมาเนี่ย ผมมันจะงุ้มอัตโนมัติ นะ หวีลงมานะเอาต่อ ไหม เห็น center ไหมเนี่ยล็อกไว้ประมาณ นิ้วหนึ่งใช่ไหมข้างบนแล้วตัดตัดจากขวามาเชื่อมกับ center นะ หนึ่งสองสาม แค่นี้ถ้าไม่สวยก็แต่ง อ่ะหวีใส่มาหลังบ้านหวีมาหวีลักษณะเหมือนแนวเช็คอ่ะ หวีลงมาเลยหวีลงมาหวีลงมาก็ตัด นะ หวีมาก็ตัด นะ มันเหลือก็ตัด เราอาจจะหวีหลายรอบเลย เพราะผมมันมันจะชอบไปซ่อนไง ไปซ่อนอยู่หน้าหูหลังหูเด้งไปเด้งมานะ เสร็จแล้ว เราต้องถามว่า ประมาณนี้ยาวไปไหมครับลูกค้า กำดู ประมาณ
ผมสั้นอีกนิดเนาะ
อีกขึ้นมาอีกสักนิ้วหนึ่งพอไหม
ได้
อีกนิ้วหนึ่งจะอยู่ประมาณ อันนี้
อืม
โอเค ช่วงจังหวะที่เราถามลูกค้าเนี่ยเรากระจกมา ส่องด้วยแล้ววัดระยะเลยว่าประมาณนี้พอไหม เพื่อความชัวร์นะเริ่มใหม่ก็ต้องเริ่มตัดใหม่อ่ามาตรงนี้ ข้อมูลลงครับ ตรงนี้นะ เอา center ก่อนนะ หวีใหม่ ก็ตัดใหม่ เราจะตัดสักสามรอบสี่รอบก็อยู่ที่ ลูกค้าสั่ง มันไม่จบไม่สิ้น อย่าอารมณ์เสียนะ ยิ้มค่ะค่ะคุณลูกค้าค่ะนะเราจะบิดลงมาตัดตรงนี้ใช่ไหมก็บิดกรรไกรลงมาแล้วก็ตัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดใช่ไหมหยุดก่อน หวีจากหน้า หน้าหูหวีมา ตัดต่อใช่ไหมศูนย์องศา เมื่อกี้อะไรห้าใช่ไหม หกเจ็ดแปดไม่จบ หวีลงมา เก้า สิบ โอเคไหม อ่ะทีนี้ก็ มันมีสองทางเลือกว่าเราจะตัดอะไร เราจะตัด ถอยหลัง ถอยหลัง หนึ่งสองสามมันจะยาก มือใหม่จะยากแนะนำให้ตัดแบบไหน ง่ายๆขวาไปซ้าย ก็นับลงมาเนี่ย center ใช่ไหม ก็ตัดเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมบิดกรรไกรลงมาอัตโนมัตินะ บิดลงมา บิดมานิดหน่อย เปลี่ยนบิดองศามาหน่อยเนี่ย มาทีนี้ เราจะรู้ได้ไงลูกค้าพอใจยัง ตั้งหัวขึ้น นะ เราเห็นด้านข้างไหมด้านข้างที่มันยาวไหม ที่มันยาวมันจะเหมือนจะทีอ่ะเพราะว่าเราลากไปตัดตรงหนุนตั้งหลังใช่ไหมตั้งสัมพันธ์นั้นเนื่องจากอะไรเขามีหู พื้นที่ไม่มีผมมีแต่หู ผมนิดหน่อยหวีลงมาเลย ก็คือเอาอะไรเอานิ้วกลางกด เหนือเหนือหูให้ผมมันกระดกกระเดิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เห็นฐานทรงมันเนี่ยฐานทรงอยู่เนี่ย แล้วก็ตัด ต่อไปเลยบิด บิดอะไร บิดกรรไกรเข้าหาตัวเองนิดนึงแล้วก็ตัดตัดหาฐานด้านหลัง ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไป รีดให้มันแรงๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสั้นมันไม่ใช่ธรรมชาติเลยเพราะผมมันจะเด้งเนี่ยผมมันเด้งแล้วก็ตัดธรรมดา นะ ด้านอะไรด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันไงใช้บิดด้านถี่ลากมาเลย ปาดมาซ้ายเลย แต่ความจริงอ่ะ หวีลงมาเนี่ยนะ หวีลงมาเนี่ย เหมือนเดิมใช่ไหมอย่าลืมอะไร ใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้แนะนำให้ใช้นิ้วกลางนะ กด ให้ผมกระเดิดขึ้นนะเห็นฐานทรงไหม ฐานทรงอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย ก็ตัด บิดกรรไกรเข้าหาตัวเองแล้วตัด มันหนีใช่ไหมเราหวีลงมาเนี่ยแล้วตัด เห็นมันหนีกรรไกรไหมเนี่ย มันหนีตัดแล้วมันหนีไหม แล้วก็ตัดมันหนีกันมันหนีกรรไกรเลย เส้นผมหนีกรรไกรแล้วก็ตัดเลยสวนทางเลย จากอะไร จากด้านหน้าไปหาอะไร ด้านด้านหลัง ตัดจากหน้าบ้านมาหาหลังบ้านนะแค่นี้นะ นะเสร็จแล้วอะไร ข้างหน้าเนี่ย เอ่อทาริทาลิปติกมารออะไรใช่ไหมวันนี้
<laughs> ถ้าประจำลิปบางๆ
ทำไมไม่ทาลิปสติกสีชมพูมา
ไม่ชอบ
สีม่วงก็ได้
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
อากาศร้อนไม่อยากแต่งตัวร้อน
แล้ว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 แฟนที่เยอรมันชอบสีอะไร
กูแขวนอยู่ที่ฟีดป่าช้าแล้วอยู่ที่ฟรีโตก
ป่าช้า
อืม
ที่ไหนอะ
เยอรมันนะดิ
เหรอเป็นป่าช้าป่าช้ามีป่าช้าเลยเหรอเยอรมัน
สวย เดี๋ยวจะให้ดูรูป
เหรอโอเคโอเค
สวยป่าช้า ห้าปีแล้ว
เหรออ๋อตอนนี้ก็โสดอยู่
โสดตั้งนานแล้ว
เปิดใจไหมเปิดใจไหมประกาศเลยประกาศลง YouTube เลย
หาผู้ชายไทยเหรอ ไม่เอา
เหรอทำไมล่ะผมยังไม่ถามเลยว่าไทยหรือนอกโอ้โห
<laughs> ก็หยุดลง YouTube ประกาศทำไมน่ากลัวจะตาย
เหรอ
อืม น่ากลัวจะตาย
เราถ้าเราตัดถ้าเราตัดตรงๆเนี่ยมันไม่มีผมให้ตัดใช่ไหมมันไม่เปลี่ยนแปลงเราพยายามหาเรื่องตัดไปถึงนู่นน่ะปลายจมูก นะนะ สร้างกรอบผมไม่ถามลูกค้านะจะตัดเลย ทำไมไม่ถามเพราะว่าผมบางไงต้องถามตัดตรงๆเลยเนี่ย ตรงนี้ สร้างกรอบทรงใหม่ แล้วก็หวีลงมาเลยเนี่ยหวีจากไหนอ่ะให้ลูกค้านั่งตัวตรงๆ แล้วก็หวีจาก หน้าหูเนี่ยนะ ถึงกลางหูก็ได้ ถ้าผมมันบางมากเราต้องเราต้องอาศัยผมอะไรหลังไปหูลากไปเลยเนี่ย
จากด้านหลังมา
ใช่ด้านหลังไปเลยเพื่อเพื่อนมีเนื้อผมเยอะแต่ว่าถ้าผมมัน กลางๆแล้วก็เอาประมาณกลางไปหู ถ้าเอาหน้าไปหูมันน้อยเหลือเกิน นะอยู่ที่หน้างาน อดทนดูหน่อยนะ นะครับอดทน ทุกคนต้องอดทนดู ถ้าอยากยังอดทนพูดเลย แล้วก็ตัดสี่ข้างองศาใช่ไหมตัด คือคือจังหวะ แล้วก็ตัดเชื่อมหมดฐานค่อนข้าง อืมเราได้กรอบทรงถ้ามันไม่สวยก็แต่ง ตัดจากบนลงล่าง หรือว่าตัดจากอะไรล่างขึ้นบนนิดนึง เพราะฉะนั้นแนวตัดของเราก็ต้องเป๊ะ เล็ม เล็มตกแต่ง เหมือนตกแต่งภายในอ่ะ ตกแต่ง ให้มันโค้ง กรอบทรง มันเป็นเรียกว่าบ๊อบบ๊อบตรงสไลด์หน้า สไลด์หน้า เราได้ guideline ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็หวีลงมาเนี่ย เห็นไหมเห็น guideline ไหมเนี่ย ตัด ให้หมด ค่อยๆหวีลงมาจังหวะที่สองนะ หวีลงมาแล้วก็ตัด แล้วก็ หวีลงมาจังหวะที่อะไร จังหวะที่สามนะ จังหวะที่หนึ่งสองสาม ถ้าเรา มือไม่นิ่งโอกาสจะหนีบนิ้วตัวเองสูงแล้วก็อะไรหวีลงมาเลย จังหวะที่อะไรจังหวะที่หนึ่ง หวีลงมาจังหวะที่สอง จังหวะที่สามอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้ผิด ถ้าผมมันเด่ขนาดนี้ ตัดอย่างนี้ลงมาก็ได้เลย backhand slice ลงมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า เชื่อมหาอะไร ฐานทรงด้านข้างนี่ด้านข้างนะ นะ เห็นไหมเห็นมัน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 ยาวๆไหมเนี่ย มันยาวใช่ไหม มายาว ตัดเลย ก็วันนี้ขอประชาสัมพันธ์นะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ย่านภาคตะวันออกนะครับ สมาคมไทยบาร์เบอร์ และเสริมสวยร่วมกับ ห้างรอยัลการ์เด้นพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ จัดโครงการ ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่ ปีที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ก็ขอเชิญช่างตัดผมจิตอาสา ทั่วประเทศแล้วก็ ประชาชน ทุกท่านนะครับ ไปใช้บริการได้ไปร่วมกิจกรรมได้ ก็ทางสมาคมไทยบาร์เบอร์ นำโดยนายเกรียงไกรเม่นคล้าย นายกสมาคมเสริมสวย นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวยนะ แล้วก็ผมนายเกษมมันทองนะหรือว่าช่างใหญ่ ประธานภาคตะวันออกนะ ขอเชิญนะครับนายประเมศ ทางสมาคมก็เชิญนะครับนายปรเมศ งามพิเชษ นายกเมืองพัทยานะมาเป็นประธานในพิธีนะพิธีจะเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะอันนี้ เชิญ นายกเมืองพัทยานะมาเป็นประธานนะแล้วก็ ส่วน กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับจนถึงสี่โมงเย็นนะ สิบนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะ นะครับในวัน จันทร์ที่สี่เอาไว้จันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับของสมาคมไทยเบอร์ที่จะจัดงานในครั้งนี้เขาขอเรียนเชิญด้วยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญคุณด้วยนะ
จ้ะไปที่ไหนอะ
รอยัล
รอยัลเหรอ
การ์เด้นพลาซ่า
ที่ไหน
พัทยา
ว้าว
จังหวัดชลบุรี
ไกลเกิน
เดี๋ยวจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปลงหน้าหาดเลย
<laughs>
โอเคไหม
โอเคไปด้วยเลยอย่างนั้น
โอเค กระจกมา Are you okay
ยา
โอเคไหม
ยา
เยอะเยอะเยอะ อ่าโอเค
ภาษาเยอรมัน
มา ฟรีตะกะเชิญ
Ja, danke sehr gerne, sehr gerne,
เช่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 
sehr gerne.
ผมมั่ว เป็นช่างใหญ่ก็มั่วเหมือนกันนะ เป็นคนหลายภาษา
พูดอังกฤษไม่ได้อะพูดได้เยอรมัน
ผมพูดได้แต่งูปลาปลา snake fish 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 papaya ป๊อกป๊อก ทีนี้เราได้ฐานทรงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้าเราตัดจริงๆก็ใช้เวลาสามสิบวิในการตัดฐานนะ สามสิบวิ อ่าแต่นี่โม้เยอะหน่อย คุยนอกเรื่องทีนี้เราก็อะไรเราจะไล่ผมปลายผมออกให้นึกถึงอะไรทรงเสย ฮอตชูแบ่งผมเกือกมามุมกล้องขอข้างบนน่ะหมุนดู ยกยกดูเออเนี่ยให้เห็นชัดๆว่าอะไร เราแบ่งผมเป็นเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้านเราก็ได้เนี่ยนะ เนี่ย ยกขึ้น ให้นึกถึงทรง square layer ก็ได้ นะ เอาทรงเสยมันง่ายดี เราก็ต้องบอกลูกค้าหน่อยเดี๋ยวจะขอเลียมปลายนิดนึงนะคะลูกค้า
อะไรคะ
เดี๋ยวจะตัดปลายอยู่นิดนึง
จ้า
ปลายปลายผมหน่อย
ตามสบายค่ะ
โอเคแสดงว่าไฟเขียวแล้วแล้วก็โน้มผมมาข้างหน้าใช่ไหมนิดหน่อย ความยาวเท่าไหร่แปดนิ้ว ตัดโชว์เลย นะ ยกขึ้นมา ตัด แล้วก็อะไร เอาไกลายมา
ลอยมาด้าน
อ่าแล้วก็ทรงเสยจำได้ไหมทรงเสย ทรงเสยแบ่งมาจังหวะที่อะไร จังหวะที่สอง ยกเท่าไหร่เก้าสิบองศา เห็นไหมเนี่ยไกลายอยู่เนี่ย แปดนิ้วจำได้ไหมเนี่ย เลยแปดตัดทิ้ง อันนี้ความยาวที่ว่ามาเนี่ยคือความยาวเฉพาะทรงนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ
นะครับไม่ตายตัวนะ แล้วก็เอาไกลายมาครึ่งนึงใช่ไหมเนี่ย นี่เลยยกขึ้นเลย ทรงเสยนะ นะยกขึ้น
เก้าสิบองศา
เลยแปดเลยเก้า เลยแปดนาทีก็ตัด ยก เก้าสิบองศาง่ายๆจังหวะที่อะไรแล้ว จังหวะที่สอง
สอง
จังหวะที่
สาม
สาม ก็หาเรื่องตัดนิดนึงลมๆ มันไม่ถึงกับปล่อย นะ แบ่งผมอะไร หวีขึ้น เอาไปรับโทรศัพท์เลย ก็อากาศนะ ตัด ยกขึ้น จังหวะที่อะไร ที่สอง ผมผมผมแม่นองศา ผมแม่นการตัดอ่ะ มันก็เลยไม่ต้องย้ายตำแหน่งยืน ถ้า ถ้าระหว่างเรียนอ่ะผมจะสอนให้อะไร ให้ไปยืนอยู่หน้า guideline นะ ฝั่งเนี้ยเรายืนอยู่หน้า guideline ใช่ไหม แล้วก็ตัดฝั่งซ้ายก็ต้องยืนอยู่หน้า guideline ต้องมาต้องมายืนอย่างนี้ เป๊ะ องศาเป๊ะท่าถูกต้องทุกอย่างหมด นะ แต่นี่คือการสอนผ่าน YouTube นะรวดรัดตัดตอน มันต้องเร็วต้องไว เสร็จแล้ว เป่าแห้งแล้วก็มาเช็คเรียมๆ
ค่ะ
แล้วค่อยไดเข้าทรงกระจก นะวันนี้ให้ดูแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่หรืออยากจะเรียนก็สอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า ออนไลน์ก็มีอยู่ที่ ช่องกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ แล้วก็แฟนเพจกำเนิดซาลอน ไลน์ แอด เค เอส ซี เอ็ม ปลอดภัยคอมครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ